นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันกันอีกครั้งนะครับ นี่นะครับผมก็เชิญเพื่อนมาเล่นนะอ้าว ทำไมมาหลุดอ่ะ ถ้างั้นไม่เป็นไร แต่ว่าเพื่อนเล่นไปแล้ว โอ้โหเพื่อนเล่นไปละ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนเล่นเล่นเล่นเลยแล้วกัน เอาละครับเราก็มาอยู่ใน เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็เชิญเพื่อนเอ้ยชวนเพื่อนมาเล่นเล่นด้วยหนึ่งคนนะครับเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยครับ นะข้างหน้าผมเนี่ยครับ เออ ซ้ำก่อนเลย หนูปั๊มยาก่อนไอ้นี่ต่อยทีเกือบแตก เออดาว เพื่อนชุบ เอาเพื่อนดาวอีก ยาหมดอีก อุ๊ย หลบอย่างไว เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกัน กด สี่ ไอวอลโอเค เสื้อนี้มันไม่ซ่อนเกาะด้วย ผมคิดว่านะ โอเค ดาวหนึ่ง เออ ทางนู้นมีอีกหนึ่ง อยู่ไหน ถ้าผมไม่ได้พูดอะไร ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นเงียบๆเรียบร้อยแตกหนึ่ง ชุบเพื่อนก่อน ตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่บนข้าง อยู่ข้างบนเหรอ สงสัยอยู่ข้างบนแหละ ข้างล่างไม่มีแบบนี้ ไหน อยู่ อยู่ด้าน อยู่ด้านบน โอเค ชนะแล้วครับ รอบสอง ต่อไปผมจะซื้อ ซื้อซองควงดีกว่า ไอวอลก็ยังมีอยู่ เออ เมื่อกี้เห็นตัวนึงตรงนู้น นี่ตรงบนหลังคา เอาไปละ เมื่อกี้ตรงนี้มีหนึ่ง นั่นไง ทำไมผมไม่เจอคนเลยครับ เจอแต่ไอ้คนนั้นคนเดียว เพื่อนสู้ต่อไปนะ ขอปั๊มยาก่อนไม่ไหวแล้ว เกือบแตก โอ้โห ดาวสอง เกาะผมก็จะแตกแล้ว โอเค อีกตาเดียวแล้วก็ชนะเลย ซื้อเกาะสามก่อน โอเค ผมกดไม่ค่อยติดเลยอะครับ ผมกดไม่ค่อยติดเลย บนบนหลังคามีหนึ่งหลังคาหนึ่ง โอ้โห ย่อยยับ ไม่เป็นไรตาตาต่อไปแต่เราพลิกเกม โอเคครับ คราวนี้ผมจะเล่นซองควงนะครับ กับเกาะสองแล้วก็ไอวอหนึ่ง ปั๊มยาก่อน เกือบแตก ปุ่มมันกดไม่ติดอีกแล้วอะครับ นี่เรื่องจริงนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมจะ เมื่อกี้ผมจะกดยิงอะแต่ว่าปุ่มมันกดไม่ติดอะ โอเค ยังไงแล้วก็ชนะอะเนาะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามที่ที่ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย